สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 6 นาฬิกา กระผมอยู่ที่เกาะหมากนะครับ อยู่ที่บ้านพักริมทะเลตรงข้ามกับ หมู่เกาะ 4 เกาะ 5 นะครับ ตรงนี้เลยครับหมู่เกาะ 4 เกาะ 5 ด้านทิศเหนือไปด้านโน้นก็จะเป็น เกาะใหญ่นะครับ เกาะใหญ่ เรากลับมาที่หมู่เกาะ 4 เกาะ 5 อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นับจากทางทิศตะวัน ออกด้านนี้นะครับ นับได้กี่เกาะครับ 1 2 3 4 5 ในอดีตแต่ละเกาะเนี่ยครับจะมีร่องน้ำผ่าน แต่ปัจจุบันนี้บางเกาะนะครับติดกันแล้วนะครับ ผมจะนับเกาะจากทางทิศเหนือเกาะท้ายถ้ำดำเกาะหน้าเทวดา เกาะรูซิมเกาะหัวมวย แล้วก็เกาะกันตังนะครับ ถัดไปทางทิศใต้จะเห็นเกาะเล็กๆอีกเกาะหนึ่งเขาเรียกว่าเกาะป้อย ถัดจากเกาะป้อยก็จะเป็นเกาะตาโสยายโสนะครับ เรียกเกาะตาโสยายโสก็จริงแต่ว่าเกาะที่อยู่ทางทิศเหนือเป็นเกาะยายโส แล้วอยู่ทางทิศใต้เป็นเกาะตาโสนะครับ เรียกรวบสองเกาะนี้ว่าเกาะตาโสยายโส ระหว่างเกาะตาโสยายโสตอนนี้ยังมีร่องน้ำลึกอยู่นะครับ แต่ไม่ทราบอีกสักกี่ปีถึงจะ เกาะตาโสยายโสจะติดกันในอนาคตอันไกลโน้นนะครับ ลงไปทางทิศใต้อีกนิดหนึ่งนะครับที่เห็น ลางๆอยู่นั้นจะเป็น เกาะกระ เมื่อคืนนี้คุยกันถึงเรื่องเกาะกระหลังจากที่ ผมไม่ได้ลงไปประมาณสัก2 ปีเห็นจะได้ที่เกาะกระ คุณหนูบอกว่าที่เกาะกระตอนนี้เหมือนกับร้างเลยรกมาก นะครับคุณหนูลงไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองก็รกจริงๆบอกว่าเพราะชาว มาเลสิงคโปร์หรือชาวจีนจากปีนังก็ไม่สามารถจะ มาท่องเที่ยวที่เกาะกระได้ก็ทำให้เกาะกระเนี่ยรกร้างว่างเปล่าไปแล้วตอนนี้นะครับ ก็จะดึงคนงานขึ้นไปทำที่รีสอร์ทเสียส่วนใหญ่เพราะคนงานส่วนใหญ่ก็ต้อง ออกจากรีสอร์ทไปเพราะ สภาพ คล่องของ การบริหารจัดการน้อยลงนะครับเพราะในระยะที่โควิดลุกมาตั้งแต่ ปีพ.ศ.เท่าไหร่เอ่ยก็ประมาณ 2-3 ปีแล้วในปีนี้นะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยว ต่างชาติไม่สามารถจะมาเที่ยวที่หมู่เกาะ4เกาะ5หรือเกาะกระได้ครับ ทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของหมู่เกาะ4เกาะ5หรือเกาะกระก็ซบเซาลง นะครับ ครับผู้ชมครับตอนนี้ ผมอยู่ที่ตรงนี้ฟ้าสลัวสักนิดหนึ่งเพราะเมื่อคืนฝนตกหลังเที่ยงคืนแล้วนะครับ แล้วก็ตกปรอยๆลงมาเรื่อยๆ ทางทิศเหนือตรงนี้จะเห็นเล็กๆจะมีเรือหาปลาอยู่ลำหนึ่งนะครับ น่าจะไปเก็บกัดหรือยังไงนะครับ ถ้าฟ้าเปิดนะครับตรงนี้ท้องฟ้าจะสวยงามมากเห็นไหมครับเนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยตรงหมู่เกาะ4เกาะ5เลยทีเดียวนะครับ ทำไมถึงเรียกว่า เกาะ4เกาะ5หลายคนยังเรียกเกาะ4เกาะ5อยู่แต่ที่จริงแล้วใน ช่วงของ ตรงนี้นะครับ ที่เป็น ทะเลสาบตอนกลาง นะครับทะเลสาบสงขลาพัทลุงนี้จะมีอยู่3ตอนด้วยกันคือตอนบน ตอนกลางและตอนใต้ตอนล่างนะครับตอนล่างก็อยู่ติดเขต สงขลานะครับ ทำไมผมถึงเรียกว่าทะเลสาบสงขลาพัทลุงเพราะผมว่ามันจำง่ายนะครับ เพราะทะเลสาบสงขลาเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วเราก็บวกคำว่าพัทลุงเข้าไปอีกคำเดียวเท่านั้นเองมันก็ทำให้ทะเลสาบนี้ ทำให้มีชื่อที่ยาวออกไปอีกนิดหนึ่งแต่มันก็ดูดีนะครับ เพราะถ้าเราจะเรียกว่าทะเลสาบพัทลุงก็อยู่ตรงไหนอีกอะเกิดใหม่หรือเปล่า แต่ทะเลสาบสงขลานี้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ก็เลยขอบวกคำว่าพัทลุงเข้าไปอีกคำหนึ่งมันจะทำให้ทะเลทั้งสองจังหวัดนี้เป็นทะเลเดียวกันจริงไหมครับ ครับผู้ชมครับเช้านี้อากาศสลัวฟ้า มัวฝนอยู่นิดหนึ่งนะครับทำให้ความสว่างไม่ค่อยชัดเจนเพราะตอนนี้ ผมยังอยู่ในเวลา 6 นาฬิกา นะครับ ที่หมู่เกาะ4เกาะ5ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ